อยากอวดมีอะไรจะบอก ใครมาอนุสาวรีย์เจอข้าวกล่องร้านแบบนี้มั่ง โอ้โห ดูดิ เริ่มต้นที่ 20 บาทเลยเห็นไหม เมนูเยอะมากเลยอะ เนี่ย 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 โอ้ อยู่ตรงถนนราชเทวีเลยนะ มาลงอนุสาวรีย์แล้วก็มาตรงเซ็นเตอร์วัน แล้วก็เดินมาอีกหน่อยนะ เจอร้านนี้แน่นอนเนี่ย 20 20 20 30 25 30 เลย มีตั้งหลายกล่อง เมนูเยอะมาก ใครจะมารีวิว รีวิวก็เยอะมาก นี่ ผัดไทยโบราณสลัดโรลเขาก็มี อยากจะให้มาลองชิมสักกล่องหนึ่งเลยนะ ใครอยากกินเบาๆ ชีวิตนี้จะได้ไม่อ้วนนะ ก็มาลองกินสักกล่องหนึ่ง แต่อันนั้นก็อยากกิน อันนี้ก็อยากกิน อันนู้นก็อยากกิน อันนั้นก็อยากกิน อู้ อยากกินได้ไปหมดเลย ดูดิ ดูดิ นี่ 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 20 บาทเองนะ ร้านติดริมถนนเลย เปิดดูรีวิวก่อนนะ นี่ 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 ริมถนน ไหนมันติดอยู่กับซอยอะไร เดี๋ยวซูมให้ดู เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ราชวิถี 7 เลยนะ อันนี้เราก็ซื้อมาเป็นไข่ตุ๋นนะ นี่ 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 อันนี้ 30 บาทนะ ไข่ตุ๋นนะ นุ่มๆ เด้งๆ คุณภาพเขาก็ดีเลยนะ ไม่ใช่คุณภาพแบบก๊องแก๊งกระดงกระเด้งกระดงกระดง แล้วก็ข้าวไข่ลูกเขยนี่นะ กินอิ่มแน่นอนเลย อร่อยอยู่